สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ อีกครั้งนะครับ กับเพื่อน FC นะฮะ วันนี้ก็มาตามฝันกับคุณแม่ฝันรวยนะครับ คุณยายอีกสักมาตามเก็บตกเนาะ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูสรุปโค้งสุดท้ายแอดสรุปไปแล้วเมื่อคืนนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้สรุปแล้วนะครับ เพราะว่าสรุปก่อนแล้วนะครับ ก็บางท่านอาจจะยังไม่เห็นเนาะ ก็สามารถจิ้มเข้าไปดูได้นะครับ ก็จิ้มไปตรงรูปแอด แล้วก็เข้าไปที่หน้าช่องแล้วก็จิ้มตรงวิดีโอเนาะ แล้วก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ ทุกท่านที่ร่วมบุญ เรียกว่าร่วมบุญซ่อมเมรุนะครับ ก็ถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ช่วงปีใหม่ก็แล้วกันนะครับเนาะ ก็ถือว่าส่วนโบสถ์ก็ยังไปเรื่อยๆนะครับ อีกปีหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ถือว่าเฉพาะกิจก่อนนะครับ ร่วมบุญซ่อมเมรุก็ไปถึงงวดวันที่ 17 แล้วกันนะครับเนาะ ก็แอดก็ขอบอกบุญนะครับ เดี๋ยวเราไปย้ำฝันกับคุณแม่ฝันรวยนะครับ ว่าเมื่อคืนฝันว่าอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้รออยู่นะครับ สวัสดีจ้าคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่เนาะคุณแม่
ปีใหม่ FC ทุกคนขอให้โชคดีเด้อ
จ้า
จ้า
ปีใหม่แล้วก็ขอให้
ปีใหม่
เฮงๆ ปังๆ เนาะ
ขอให้ปังๆ จ้า
มีความสุข สุขภาพแข็งแรงเนาะ
จ้า สุขภาพแข็งแรง ขอให้รวยๆ จ้า
อ่ะ ช่วงนี้ก็อากาศยังหนาวอยู่เนาะคุณแม่
ค่ะ
ยังไงก็ดูแลสุขภาพเนาะ
ค่ะ
กับเพื่อน FC ด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังไงครับคุณแม่ ปีใหม่แล้ว ฝันอะไรมั่งหรือเปล่า
<laughs>
หลังจากที่แอดลงคลิปไปเมื่อวาน แค่เห็นแค่ช้างใช่ไหมคุณแม่ที่เมื่อคืนมีฝันย้ำอะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะ ฝันนอนฝันเห็นคนแก่นั่งผิงไฟ
ผิงไฟ
จ้า
อากาศหนาวเนาะ
อากาศหนาวจ้า เลยคนเดินมาเขาตะโกนว่า โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
แล้วคุณแม่ยืนอยู่ตรงไหน
ไม่ได้ยืน อันนี้คือ
อ๋อ ความ
ว่าอยู่ในบ้านความรู้สึกอยู่ในบ้านจ้า
อ๋อ อ๋อ
เลยตื่นสะดุ้งมาเนาะ ตื่นสะดุ้งมาเห็นคนตะโกนดังมากเลยลุกมา ลุกมา เลยว่าไอ้คนผิงไฟจริงบ่ เลยชะโงกมาไม่เห็น
อ๋อ คือไอตอนที่ฝันก็คือฝันว่าเขารู้ว่ามีคนมาผิงไฟหน้าบ้าน
จ้า
แล้วก็มีคนตะโกน เขาตะโกนยังไงคุณแม่
ตะโกนว่า โอ้ย ตามาอีกแล้ว ตามาอีกแล้ว เขาว่า ได้อะไรมาฝากอีกแล้ว เขาว่า คนน่ะ คนที่ผิงไฟน่ะ
แสดงว่ามีกันหลายคน
จ้า มีหลายคน เลยสะดุ้งแม่ก็ตื่นสะดุ้งมาก็ยังไม่ลุกมาคิดว่าคนปิงไฟจริงเสียงเขาทางนอกก็แซวแต่อันนี้ไม่ได้นอนหลับนะ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือตื่นแล้ว
แต่คือตื่นแล้ว
แต่มีความรู้สึกเหมือนว่ามีคนมาผิงนั่งผิงไฟ
มีคนมาจ้ะ
อ๋อ
มีคนมาแล้วเขาว่าเอ้ยได้อะไรมาเลยตานั่นเขาว่า
อันนี้คือยังไงตอนนี้คุณแม่ตื่นแล้วคุณแม่แอบฟังเหรอ
ตื่นแล้วอยู่นั่งฟังนั่งฟังว่าจะลุกมาดูก็ ดูโทรศัพท์หลานไปมันอยู่ตี 3 จ้าเลยไม่กล้าลุกจ้า
ตีสาม อ๋อ
เลยว่าได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว
อืม
แม่ก็นั่งฟังเสียงเขาก็แซวเขาว่าเอาพูดมาได้อะไรตาคนนั้นเขาก็เดินเหมือนเขาเดินไปเดินมาน่ะความรู้สึกน่ะ
อืม
เขาว่า1991 1991แล้วคนแก่ที่ปิงไฟน่ะเขาว่าโอ้ได้แต่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเขาว่า
อืม อืม อ๋อ
ได้แต่เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็ตาเขาว่า ก็ได้แต่นี้แหละเขาตะโกนว่าแบบนี้
อ๋อ
จ้ะได้แต่นี้แหละ1991เขาว่าแบบนี้
อืม
จ้ะเลย คุณยายก็ลุกมาแนะดูจริงๆมามอง
อ๋อตอนนี้ลุกคือหลังจากที่นั่งฟังอยู่นาน
จ้ะเห็นเงียบหายเสียง
เออ
จ้ะไม่ได้ยินเสียงเลยลุกมาจริงๆเลยมาชะโงกดูในหน้าต่างก็ไม่เห็นคนอีก
อืม คือตีสามยังไม่มีใครมาเลย
ไม่มีใครมาเหมือน
โอ้ ได้ยินแต่เสียง
วันนั้นจ้ะเหมือนวันนั้นอ่ะ
อ๋อเหมือนใน 66กับ65เลย
จ้ะ จ้ะวันนั้นเลยแหละยายไว้เป็นอะไรเนาะคนอยู่แถวนี้บ่
อ๋อ อืม
ตื่นมามองก็ไม่เห็นอีก
อ๋อ
จ้ะไม่เห็นอีกจ้ะ
นี่คือ <coughs> คุณแม่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองหูแว่วหรืออะไรก็อุตส่าห์นั่งฟังตั้งนานใช่ไหม
ก็ จ้า จ้า
อ๋อ
จ้า นั่งฟังเหมือนตอน65 นั่งฟัง
อืม เออ ไป เพื่อนบ้านเนาะ
จ้า
อืม
จ้านั่งฟัง
เออ
จ้า ก็เงียบ
ก็แค่นี้ เงียบเลย
เงียบเลย
อืม
จ้าเลยนอนไม่หลับ
จ้ะ
นอนไม่หลับเลยจ้า
อืม
จ้า
ก็ถือว่างวดนี้แปลกเนาะ
แปลกจ้า
หรืออาจจะเข้าปีใหม่แล้ว
จ้าแปลก
เออ
จ้า
จะมาในรูป เหมือนเชิงแบบเหมือนมาปลุกให้ฟังเลยเนาะ
จ้า
มาแบบให้ตื่นฟังเลยเนาะ
จ้า
เออเออ
จ้า
อืม แล้วก็แค่นี้นะคุณแม่เนาะ
แค่นี้เลยค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ถือว่ามาย้ำเนาะ
ค่ะ
มาย้ำเรื่องฝันแรกที่ว่าฝันเห็นช้างเนาะ
ค่ะ
ผูกช้างไว้แล้วก็ เหมือนมาย้ำ <coughs> เลขงวดที่แล้วเลย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
มีหน้าเขาบอกได้แต่เลขเก่าๆแล้ว เลขใช่ไหมมีคนถามว่าได้แต่เลขตัวดีใช่ไหม
จ้า
เออ
จ้า
อ๋อ โอ้ งั้นก็แค่นี้เนาะ
จ้ะค่ะแค่นี้ค่ะไม่ได้นะ
ก็เอาละครับเพื่อน FC เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามาย้ำ ฝันกันนะครับแล้วก็ กึ่งฝันกึ่งตื่นนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่ายังยืนยันเป็นเลขเดิมนะครับ เอาละครับปีใหม่แล้วก็ ยังไงก็อวยพรให้เพื่อน
จ้ะ
FC เนาะคุณแม่
ค่ะขออวยพรให้
จะทุ่ง
FC ปังๆให้สุขภาพก็แข็งแรง
จ้าเฮงๆรวยๆนะวันนี้เนาะ
ให้รวยรวยค่ะ
วันนี้ถือว่าตัวเดียวโดดๆเลยเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเลขเดิมด้วยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ ส่วนเพื่อน FC ที่ยังไม่ได้ดู สรุปโค้งสุดท้ายยังไงก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับแอดลงเรียบร้อยแล้วนะครับลงตั้งแต่เมื่อวานนะครับขออภัยปกติจะลงวันนี้ เอาละครับเนาะอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน FC นะครับที่มาร่วมสร้างโบสถ์แล้วก็มาร่วมซ่อมแซมเมนด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ ยังไงก็งวดนี้เป็นประเดิมงวดแรกของปีก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะขอให้รวยรวยปังปังจ้า
แล้ว จ้า ก็ถือว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วแหละแอดดูไปแล้วท่าทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับสวัสดีครับคุณแม่ทุกคนด้วยนะครั
ค่ะสวัสดีค่ะขอให้รวยจ้าปังปังเด้อ
บ
FC ทุกคนสุขภาพขอให้แข็งแรง จ้า